วันนี้เราจะไปเริ่มต้นกับความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยวันนี้ช่วงสายๆนะครับนายกนั้นไปที่กระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมสภากลาโหมครั้งที่สิบนะฮะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยก็มีทางด้านพลเอกวรเกียรติ รัตนานนท์ปลัดกระทรวงกลาโหมมีพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือพลอากาศเอกนภาเดชตุปเตมีผู้บัญชาการทหารอากาศหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหมเข้าร่วมประชุมในขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ปรึกษาสภากลาโหมแล้วก็พลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นเนี่ยไม่ได้มาร่วมประชุมด้วยนะครับเพราะว่าทั้งสองท่านนั้นลงพื้นที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีไปดูน้ำท่วมนะ
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมเสร็จนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวทางการเมืองไปฟังกันครับว่านายกนั้นพูดถึงเรื่องราวทางการเมืองกันอย่างไรครับ
เรื่องการเมืองก็ขอให้เบาๆมาหน่อยแล้วกันช่วงนี้นะ มันมีปัญหาอีกมากมายหลายอย่างที่นายกเผชิญในช่วงนายก เป็นนายกรัฐมนตรีในเวลานี้นะจะเห็นว่ามาพร้อมกันหลายอย่างอย่างที่ไม่เคยเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วก็ขอให้ดูด้วยว่า มันยากง่ายเพียงใดในการแก้ปัญหาวันนี้ต้องเจอทั้งในเรื่องของโควิดใช่ไหม เรื่องของการความขัดแย้งเศรษฐกิจสงครามการค้าเหล่านี้มาตรการพัฒนาใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นจะมีการประชุมหลายอย่างด้วยกันในช่วงเวลาต่อไปนี้นะกับต่างประเทศเลยนะ
นายกคะพอเจอปัญหาเยอะๆอย่างนี้แล้ว
ไม่ท้อไม่มีท้อไม่มีท้อ
ยัง สู้ต่อแม้ว่าดูมันเหมือนข้างหน้ามันจะมีอะไรก็ตามเรื่องข้อกฎหมายเรื่องอะไรนายก
ไม่มีท้อ อุปสรรคมันต้องมีสิปัญหาอุปสรรคนั่นคือ สิ่งที่เนี่ยผู้นำต้องต้องแก้ไขปัญหา ไม่งั้นจะเป็นทำไมผู้นำผู้นำก็ต้องแก้ปัญหามันจะแก้ได้มากน้อยก็ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน โอเคนะจ๊ะ
ท่านนายกได้เห็นแคนดิเดตของพรรคอื่นๆแล้วความเป็นผู้นำท่านนายก
ไม่แล้ว จ้างเขาเถอะจ้างเขาเถอะ
ท่านนายกสู้ได้ใช่ไหมคะในบรรดาแคนดิเดตคนอื่นๆที่เขาเสนอตัวเป็นนายก
ถามประชาชนสิ เรื่องมันเรื่องของ
นี่ฮะ
อืมค่ะ
นายกก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยการเมืองเนี่ยขอให้เบาๆหน่อยเพราะมันยังมีปัญหาอีกมากมายที่รัฐบาลต้องแก้ไขซึ่งปัญหามันก็มาพร้อมกันหลายอย่าง มันต้องคำนึงถึงความยากง่ายในการแก้ไขปัญหาแต่ละอย่างไม่ว่าเรื่องของโควิดความขัดแย้งทางด้านเศรษฐกิจการค้ารัฐบาลก็พยายามหามาตรการเนี่ยมาแก้ไขต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องอยู่ ในการร่วมกันของภาคประชาชนภาครัฐและเอกชนต้องร่วมมือกันนักข่าวถามว่าเจอปัญหามากขนาดนี้เนี่ยสู้ต่อใช่ไหมพลเอกประยุทธ์บอกไม่ท้อแล้วก็ไม่มีท้อ
ค่ะ
นะครับเป็นผู้นำเนี่ยก็คือต้องแก้ปัญหาส่วนจะแก้มากแก้น้อยแก้ได้มากได้น้อยก็ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน นักข่าวพยายามจะถามเนี่ยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยพรรคการเมืองต่างๆนั้นเขาเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกันแล้วนะ จากรายชื่อทั้งหมดคิดว่าจะสู้ได้หรือไม่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะจังหวะที่เดินไปขึ้นรถก็บอกว่าก็ไปถามประชาชนถามคนเลือกสิจ๊ะ
อืม อ่า
เออมาถามผมเนี่ยผมไม่รู้หรอก
ค่ะ
เขาจะเลือกหรือไม่เลือกอยู่ที่ประชาชน
ถูกต้อง
ให้นักข่าวไปถามประชาชนว่าจะเลือกใคร
อืมค่ะแล้วก็แบบว่าหลังจากนี้นะคะหลังจากที่มีการประชุมเสร็จแล้วเนี่ยช่วงประมาณสักเที่ยงเที่ยงนะคะทางด้านของท่านนายกเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปไปที่จังหวัดสิงห์บุรีวันนี้ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนนะคะเพื่อไปมอบถุงยังชีพด้วยแล้วก็ไปติดตามสถานการณ์ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่สิงห์บุรีไปที่ชาวชุมชนบางแคนในใต้สะพาน
อืม
สู้นะ
บางระจันนะคะซึ่งก็
คนไทยต้องสู้ไม่ว่าจะภัยอะไรมาถึง
นะบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคือน้ำเนี่ยท่วมสูงนะประมาณสักหนึ่งเมตรได้ตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาชาวบ้านหลายครัวเรือนได้รับผลกระทบอย่างมากท่านนายกเนี่ยลงพื้นที่ไปเนี่ยปุ๊บก็ไปลงเรือท้องแบนเนี่ยไปตรวจสภาพความเป็นอยู่ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนแล้วก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะให้กำลังใจนะส่งเสียงบอกนายกสู้ๆลุงตู่อยู่ยาวๆนะคะทางด้านของท่านนายกเองก็ไปพูดคุยนะไปสอบถามความเป็นอยู่กับพี่น้องเป็นยังไงบ้างแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ด้วย
อ้าวเป็นไงบ้าง ไหวไหม ยังสู้อยู่ไหม สู้ๆไหมลูกสู้ๆไหมพี่ ต้องสู้นะต้องสู้นะ คนไทยต้องสู้ไม่ว่าจะภัยอะไรมาถึงก็ต้องสู้รัฐบาลนายกได้ห่วงใยที่สุดอะ เพราะมันเป็นภัยธรรมชาติเข้าใจไหมแต่เราก็แก้ไขปัญหาได้เป็นลำดับไปเดี๋ยวก็จะมีเขื่อนทางนี้อีกนะงบประมาณปีหกห้าจะสร้างสี่ร้อยกว่าล้านเบิ้งนี้มันจะหายละ เพราะวันนี้มันติดแม่น้ำเจ้าพระยานี่ไงตรงนี้มันไม่เขื่อน เนาะ สู้ไหวไหม อายุยืนยาวทุกคน สู้ๆไหนดูที่มีอะไรบ้างเอ่ย ที่แจกไปแล้วไม่ต้องยกมาหรอกไหนเอาเรือมาดิ อะไรบ้างเนี่ย
หาเรือให้สักลำหนึ่งสิ
อ่าอ่า
ท่านชัยวุฒิค่ะเขาขอเรือ
ไอ้วอด
โอ้หาเรือให้สักลำหนึ่งสิ ยายไม่มีเรือเลยเนี่ย เนาะเพราะว่าลำบากจังเลยหลายเดือนแล้วที่หากินไม่ได้เลย
ต่อต่ออยู่ไหน
อยากได้ อยากได้เรือค่ะ
จะมานะ จ้ะ จะบ้าไม่มีเรือเหรอ
ไม่มีค่ะ
นี่เรือใคร
อันนี้เรือลงเขา
บ้าคนละอันเหรอคนละที่เหรอ
คนละบ้านจ้ะ ป้าชื่ออะไรคะ สมรักปานดีนะคะ ค่ะ
ได้
จ้ะ อ๋อกระทรวงแรงงานมีค่ะ
เดี๋ยวมาประสานกัน อย่าให้นะ เนี่ย อนาคตนะลูก ลูกกำลังทำอนาคตให้ลูกเข้าใจไหม วันข้างหน้าอนาคตมันต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วอดีตลูกก็ทำมานึกถึงพวกเราตลอดอ่ะ วันหน้าลูกก็แก่ขึ้นไปเรื่อยรักคุณพ่อแม่คุณตาคุณยายนะลูกนะ
ลุงขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ใช่ดิ
เอาลุงว่าถ่ายนะคะ
เอาจมูกขึ้น
โอเค
ขึ้นแล้วครับ ขอบคุณนะคุณตาคุณป้า สวัสดีครับ ขอบคุณนะ
ขอให้ท่านสู้นะคะ
สู้
ให้กำลังใจ
ๆสิงห์บุรี สิงห์บุรี สิงห์บุรีสู้ๆ
นี่ค่ะนะ
นี่ฮะ บรรยากาศนะฮะที่นายกนั้นลงพื้นที่นะฮะ
ค่ะ
นี่ฮะนายกบอกว่าไม่มีใครมีความสุขหรอกเห็นชาวบ้านทุกข์ผมก็ทุกข์ก่อนที่จะนายกนั้นขึ้นรถแล้วก็ชูมือ I love you พร้อมตะโกนรักทุกคนคนสิงห์บุรี โดยพบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนจะขึ้นรถเนี่ยมีประชาชนนั้นก็มารอให้กำลังใจแล้วก็มอบดอกไม้
ค่ะ
นะฮะ นี่ฮะวันนี้เนี่ยลงไปพื้นที่เนี่ยไปกันหลายคนนะไม่ใช่ว่านายกไปคนเดียวมีคนที่ลงไปร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ หลายคนนะฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ
เมื่อสักครู่นั้นจะมีคุณชัยวุฒิด้วยเพราะมีแม่คุณคุณป้าบอกขอเรือให้สักลำนี่
ครับ
ค่ะ
อืม นะนอกจากนั้นเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์ได้ลงไปตรวจผนังกั้นน้ำที่วัดเฉลิมมาศนะฮะอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่นั้นกำลังเร่งแก้ไขปัญหาผนังกั้นน้ำที่มีการรั่วซึมระยะทางประมาณสักสองกิโลเมตรมีการจัดสรรงบประมาณให้แล้วแล้วก็เร่งดำเนินการก็นายกบอกว่าทุกสิ่งนั้นต้องพัฒนาเพราะมีการเสื่อมสภาพซึ่งจุด นี้เนี่ยมีคนที่เดือดร้อนเนี่ยหลายพื้นที่รัฐบาลก็จะเร่งเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนจุดไหนแก้ได้เร็วก็จะแก้ให้ก่อนส่วนจุดใดที่มีความยุ่งยากต้องจัดทำแผนงานและค่อยๆดำเนินการสำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็บอกว่าตอนนี้เริ่มที่ทรงตัวแล้วคาดหวังให้ระดับน้ำนั้นค่อยๆลดลงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเร็วที่สุดครับ
ว่าทุกอย่างเนี่ยเราอยู่ในกระบวนการแก้ปัญหาโดยเฉพาะยิ่งการรั่วซึมตรงนี้นะ ระยะทางประมาณสองกิโลเมตรเนี่ยมีงบประมาณให้แล้วก็จะเร่งรัดเหมือนกันเพราะเป็นรั่วทางหัวเสาของพนังกั้นน้ำที่เราสร้างไว้นานแล้วนะตั้งแต่ปีห้าสองมั้ง เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาหมดอะเพราะทุกอย่างบางทีมันก็หมดอายุใช่ไหม แล้วเราก็มีจุดที่มีความเดือดร้อนอยู่หลายพื้นที่ด้วยกันนั่นสิ่งสำคัญที่สุดรัฐบาลก็พยายามจะเร่งรัดเหมือนกัน จัดมาเขาเร่งด่วนนะอันนี้ขอให้เข้าใจรัฐบาลด้วยนะก็พยายามทำเต็มที่ตรงไหนที่มันแก้ได้เร็วที่สุดก็จะแก้ก่อน ตรงไหนที่มันต้องยุ่งยากเรื่องแผนงานโครงการงบประมาณจำนวนลงมาก็ต้องทยอยดำเนินการนะ ซึ่งวันนี้ก็เห็นระดับน้ำเจ้าพระยาแล้วก็ แต่มันเริ่มนิ่งๆอยู่เหมือนกันนะ ก็หวังยิ่งว่ามันจะ ลดความเดือดร้อน โดยเร็วที่สุดนะผู้ว่ารับเรื่องนี้ไปเนาะ ต้องบูรณาการทุกหน่วยงานและบูรณาการข้ามจังหวัดด้วยนะจ๊ะเพราะว่าพื้นที่ของเรามีทั้งอ่างทองสิงห์บุรีแล้วอยุธยามันครัวเครือเดียวกันหมดอะนะภาคกลางเนี่ย นะก็เป็นห่วงเป็นใยวันนี้ก็เห็นสถานที่ บางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมเขตเศรษฐกิจก็มีอะไรก็มีที่อยู่นอกผนังกั้นน้ำนะผมย้ำตรงนี้ ดังนั้นที่ขาดแคลนรัฐบาลก็จัดงบประมาณให้แล้วสี่ร้อยกว่าล้านที่จะทำผนังกั้นน้ำเพิ่มเติมนะเพื่อรักษาพื้นที่เศรษฐกิจ อันนี้ก็ไม่ได้ความเฉพาะตรงนี้หรอกรัฐบาลก็ดูทุกจังหวัดนั่นแหละ
งาน World Expo ที่ดูไบอ่ะเขาบอกว่าศาลาไทยที่จัดที่ดูไบเนี่ย popular มากแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ย
ก็ทราบอยู่แล้วทราบดีตอนนี้มีคนที่ไปด้อยค่าอยู่ก็ไปตามดูแล้วกันนะข้อเท็จจริงมันคืออะไรวันนี้คนมาเข้าคิวชมกันเท่าไหร่แล้ววันนี้ทางสุดีก็ออกข่าวไปแล้วกันนะที่ผ่านมานะวันนี้ได้ความสนใจเท่าไหร่คนรอคิววันละเท่าไหร่วันนี้เข้าไปชมแล้วกี่กี่กี่คนแล้วตอนนี้นะคนที่เขาไม่
ชื่นชม
อาจจะไม่ชอบนายกการส่วนตัวนะเขาพยายามจะด้อยค่าทุกเรื่องว่า
อืม
นี่ฮะ
ค่ะ
ก็ลงพื้นที่จังหวัดชนสิงห์บุรีนะฮะวันนี้เนี่ยมีรายงานข่าวนะว่า ตอนช่วงสายๆเนี่ย ที่สิงห์บุรีนั้นเนี่ยมีคณะราษฎรสิงห์บุรีเนี่ย ไปรอนายกด้วยนะ
อืม
ไปรอนายกนะ นำโดยหมู่อาร์มไง หมู่อาร์มคนที่เคยออกมาแฉเรื่องของเบี้ยเลี้ยงในกองทัพอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะนำไปนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปพูดคุยนะฮะว่ามาทำไมทางกลุ่มเนี่ยแจ้งบอกว่าจะมายื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีขอให้ช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยนะฮะ มากันมากหน้าหลายตานะฮะนับจำนวนคนได้เนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าทั้งหมดเนี่ยห้าคน
นับนิ้วได้ห้าพอดี
ห้าคน
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายก็ตามข่าวเนี่ยช่วงตอนที่นายกไปเนี่ยก็ไม่เห็นแล้ว
อืม
นะฮะ นะครับก็บอกว่า รอมาเจอผู้ว่าจริงๆเนี่ยเจอผู้ว่าเนี่ยไม่ต้องรอวันนายกไปก็ได้
ถูกต้อง
นะฮะผู้ว่าก็ทำงานอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
ก็อยู่ ใช่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอ่ะส่วน
นะครับ